ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก พีระพันธุ์เผยตรึงราคาค่าไฟที่ สี่จุดหนึ่งแปด บาทซัดนะครับคนปล่อยข่าวหวังให้ประชาชนเข้าใจผิดก็ต้องบอกก่อนว่านะครับประชาชนไม่ได้เข้าใจผิดหรอกครับแต่ประชาชนออกมาทักท้วงนะครับว่าถ้าจะให้ขึ้นถึงหกบาทเนี่ยก็คงจะไม่ไหวนะครับที่การที่คฟผ.ออกมาว่าราคาต่ำสุดเท่าไหร่และราคาสูงสุดเท่าไหร่แน่นอนครับถ้าเกิดประชาชนไม่ได้ออกมาก็คงอาจจะไม่ได้ตรึงราคา สี่จุดหนึ่งแปด บาทหรือเปล่าครับการที่วันนี้นะครับที่นะครับอ่าการที่คณะกรรมการออกมาบอกว่าจะต้องนะครับมีการกำหนดราคาค่าค่าไฟต่ำสุดเท่าไหร่สูงสุดเท่าไหร่แน่นอนครับเมื่อออกมาแล้วประชาชนก็วิพากษ์วิจารณ์ไม่ใช่บอกว่านะครับคนที่ปล่อยข่าวทำให้ประชาชนเข้าใจผิดหรอกครับประชาชนเข้าใจถูกและประชาชนทุกคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์เพื่อกดดันรัฐบาลกดดันนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ตรึงราคาค่าไฟไม่ให้ส่งผลกระทบกับประชาชนซึ่งแน่นอนครับมันก็ต้องได้ผลแต่ที่สำคัญนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้เมื่อไหร่นะครับจะนะครับ ปรับที่โครงสร้างสักทีไม่ใช่ตรึงราคาแบบนี้เพราะยังไงก็แล้วแต่ถ้าไม่ปรับที่โครงสร้างถึงเดือนต่อไปก็ต้องมานะครับวิพากษ์วิจารณ์กันแบบนี้อีกสังเกตหรือไม่ครับคุณพีระพันธุ์ทุกๆสามเดือนก็ต้องออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของค่าไฟที่กำลังจะปรับขึ้นตลอดเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับที่ประชาชนนิ่งเฉยหรือเบื่อสุดท้ายแล้วราคาค่าไฟก็แพงหรือเปล่าครับสิบเก้านะครับกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดเมื่อเวลานะครับสิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีนายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน กล่าวกรณีที่มีกระแสข่าวว่าจะปรับค่าไฟหกบาทต่อหน่วยว่าจากการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ข้อยุติและตรึงราคาค่าไฟที่ สี่จุดหนึ่งแปด บาทส่วนจะตรึงกี่เดือนนั้นนะครับต้องพิจารณา ตามราคาตามค่า เอฟ ที ที่ปรับนะครับทุกๆสี่เดือน จึงนะครับต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับถ้ามีการปรับลดลงราคาไฟก็ลดลงตรงนี้ต้องขอบคุณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและปตท.ที่ยินดีไม่รับค่าตอบแทนเพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้สื่อข่าวถามว่ากระแสข่าวที่ออกมาเกิดจากอะไรนายพีระพันธุ์กล่าวว่าเป็นเหมือนกับทุกครั้งที่พยายามจะทำให้ประชาชนเข้าใจผิดสื่อนะครับต้อง ช่วยกันทำความเข้าใจไม่ใช่ได้ข่าวอะไรมาก็ประโคมข่าวกันไปก่อนแต่สุดท้ายไม่ใช่ต้องเข้าใจว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคิดในสิ่งที่ควรจะเป็นจริงก่อนนะครับที่สุดแล้วจะต้องมาดูว่าด้วยว่านโยบายจะสามารถแก้ไขอะไรได้บ้างนายพีระพันธุ์กล่าวว่าสำหรับราคาน้ำมันเชื้อเพลิงการปรับลดจะต้องมาจากหลายภาคส่วนโดยจะต้องปรับนะครับอัตราภาษีด้วยขณะที่ตรึงราคาที่สามสิบสามบาทต่อลิตรแต่ราคานี้อยู่กับหลายปัจจัยอย่างไรก็ตามตอนนี้การยกร่างกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการกำหนดอัตราภาษีเพื่อให้อยู่ในอำนาจและ อำนาจของกระทรวงพลังงานและดำเนินการใกล้เสร็จแล้วจากนั้นจะเสนอให้รัฐมนตรีไปรับผิดชอบต่อเอ่อ จากนั้นจะเสนอให้นายกรัฐมนตรีได้รับทราบต่อไปก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับการที่ออกมาบอกนะครับหน่วยงานที่ออกมาบอกว่าจะมีการปรับราคาเนี่ยเขาก็พูดถูกครับปรับราคานะครับต่ำสุดคือเท่านี้สูงสุดคือเท่านี้นะครับสูงสุดเลยคือหกบาทนะต่ำสุดแต่แน่นอนครับว่าถ้าวันนี้ประชาชนไม่ออกมาท้วงติงประชาชนออกไม่ออกมาตั้งคำถามประชาชนออกไม่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์แล้วประชาชนนิ่งเฉยก็อาจจะได้ราคาหกบาทหรือเปล่าอาจจะได้ราคาห้าบาทหรือเปล่าแต่แน่นอนครับเมื่อประชาชนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ออกมาตั้งคำถามก็เลยตรึงราคาอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งแปด บาทมันเหมือนกับเป็นการโยนหินถามทางหรือเปล่าเปล่าครับอย่าบอกว่าออกบิดเบือนครับอย่าออกว่าทำให้ประชาชนเข้าใจผิดครับประชาชนเข้าใจถูกและประชาชนเข้าใจมากกว่าที่คุณพีระพันธุ์คิดอีกครับว่าวันนี้รัฐบาลไม่ได้จริงใจในการแก้ไขปัญหาเรื่องของราคาพลังงานมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอยากไปฟังครับ